ครับ ก็ขอสวัสดีกับสมาชิก ช่อง เจ เจ รฟท คนรักรถไฟทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ผมก็อยู่ที่บ้านนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ เป็นวันสุดท้ายที่จะได้ทำ คลิปรถไฟนะครับ ผมเป็นทหารเรือ แปดสี่ทับหกห้า อยู่หน่วยนาวิกโยธิน ก็วันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้หรือวันพรุ่งนี้ ก็จะ เดินทางกลับค่าย เพื่อไปทำการ ฝึกต่อนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปก็จะงด ทำคลิปชั่วคราวนะครับ ก่อนที่จะ ปล่อยตัวกลับบ้าน ลากลับบ้านอีกครั้งก็จะมา ทำคลิปรถไฟให้ ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณสมาชิก และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ คอยเข้ามากดติดตามคอยเข้ามาดูคลิปรถไฟ ทุกคลิปที่ผมได้อัปโหลดลง YouTube นะครับ ก็ สิ่งต่างๆที่ ทำนั้นคลิปรถไฟทุก คลิปรถไฟที่อัปโหลดลงนั้น ทำด้วยใจรักจริงๆนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบ คลิปรถไฟของผมนะครับ แล้วก็ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด ตามกด กระดิ่งกด Subscribe ก็อย่าลืมไปกดติดตามไปกดกระดิ่ง กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปรถไฟในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลากับเพียงเท่านี้ นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป จนกว่า จะได้ลากลับบ้านอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ขอ ให้ทุกท่านนะครับโชคดี มีความสุข ทำกิจการค้าขายใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ ไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้ ช่อง เจ เจ รฟท ก็จะปิดไว้ ชั่วคราวนะครับ ก็ สามารถเข้าไปชมคลิปรถไฟของผมที่อัปโหลดลง ไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ ก็รับลงรับ ลง ช่องไว้หมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็มาล่ำลา นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางกลับค่าย กันแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ